สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี Star Channel ทุกท่าน วันนี้ทางช่องก็มีสาระและความรู้ในเรื่องราวของดวงดาว และการค้นพบใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคย โดยในคลิปนี้จะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ Exoplanet ซึ่งความเห็นของทางช่อง Star Channel เองคิดว่า ในเอกภพของเรานั้น มันน่าจะมีดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet ที่เป็นดาวบริวารของบรรดาเหล่าดาวฤกษ์ที่มีอยู่มากมายนับล้านล้านดวง หลักคิดง่ายๆ ถ้าหากว่าดาวฤกษ์ส่วนใหญ่มันมีดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet เป็นดาวบริวารอย่างน้อยๆ คือมีหนึ่งดวงขึ้นไปแล้วล่ะก็ แต่ดาวฤกษ์บางดวงก็ไม่มีดาวบริวาร ซึ่งอาจเกิดมาจากปัจจัยหลายๆประการ ซึ่งด้วยอัตราส่วนนี้ จะทำให้จำนวนของดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet ที่มีอยู่ในเอกภพเรานั้น จะต้องมีมากกว่าจำนวนของดาวฤกษ์ที่มีอยู่นับล้านล้านดวงอย่างแน่นอน และในบรรดาเหล่าดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet ที่มีอยู่อย่างมากมาย ทางช่อง Star Channel เอง ก็มีข้อมูลของดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet ประเภทหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือ ดาวเคราะห์มหาสมุทร Ocean planet หรือดาวเคราะห์น้ำ โดยดาวเคราะห์ประเภทนี้ มีปริมาณน้ำบนพื้นผิวของดวงดาวที่มหาศาล ซึ่งอาจทำให้ดาวทั้งดวงจมอยู่ภายใต้มหาสมุทรเลยทีเดียว อาจจะมีไฮโดรสเฟียร์ปกคลุมชั้นบรรยากาศทั่วทั้งดาวเคราะห์ ด้วยปริมาณน้ำมหาศาลนี้ อาจมีความลึกได้ถึงหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่งลึกมากกว่าจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรบนโลก นั่นก็คือ ร่องลึกก้นมหาสมุทรมารีอันนา ซึ่งมีระดับความลึกเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเล ด้วยระดับความลึกหลายร้อยกิโลเมตร ทำให้เกิดความดันจากแรงกดทับอันมหาศาลของมวลจากน้ำด้านบน ซึ่งนั่นทำให้เกิดชั้นน้ำแข็งขึ้นภายใต้มหาสมุทรเบื้องล่าง โดยชั้นน้ำแข็งที่เกิดจากแรงดันนี้ คือผลึกของน้ำแข็งที่อยู่ในรูปแบบที่เจ็ด หรือ ไอเซเว่น ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีอุณหภูมิศูนย์องศา เหมือนน้ำแข็งธรรมดาเสมอไป ผลึกน้ำแข็งไอเซเว่น มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำแข็งที่เราใส่เครื่องดื่มราวๆ หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งในทางวิชาการถือเป็นน้ำแข็งในรูปแบบที่หนึ่ง หรือ ไอวัน โดยผลึกน้ำแข็งนั้นมีจำนวนถึง สิบเอ็ด รูปแบบ ถ้าหากว่าดาวเคราะห์มหาสมุทร Ocean planet มันโคจรอยู่ในระยะใกล้กับดาวฤกษ์แม่ของมันมากจนเกินไป นั่นอาจทำให้อุณหภูมิพื้นผิวของดวงดาวสูงถึงจุดเดือด จนทำให้น้ำในมหาสมุทรที่มีปริมาณมหาศาล เกิดการระเหยกลายเป็นไอ ซึ่งนั่นจะทำให้ยากต่อการกำหนดอาณาเขตของพื้นผิวดาวเคราะห์ดวงนั้นได้ ส่วนดาวเคราะห์มหาสมุทรที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านี้ อาจมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นกว่าโลกของเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากเกิดการระเหยของไอน้ำในปริมาณที่มหาศาล ล่องลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งอาจทำให้ดาวทั้งดวงเข้าสู่การเกิดสภาวะเรือนกระจกในขั้นรุนแรงได้ ส่วนจุดกำเนิดของดาวเคราะห์มหาสมุทร Ocean planet มันอาจจะมาจากการที่ดาวเคราะห์ในตอนที่เริ่มมีการก่อตัวขึ้นมานั้น มีองค์ประกอบที่เป็นน้ำแข็งจำนวนมาก อาจสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของดาวเลยทีเดียว และหลังจากนั้น ถ้าดาวเคราะห์ดวงนี้มีวงโคจรที่เข้าใกล้กับดาวฤกษ์แม่ของมันมากจนเกินไป นั่นจะทำให้น้ำแข็งปริมาณมหาศาลที่อยู่บนผิวดาว เกิดการละลายจนปลดปล่อยมวลน้ำปริมาณมหาศาลออกมา ส่งผลทำให้ดาวทั้งดวง กลายไปเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทร Ocean planet ไปในที่สุด ส่วนดาวเคราะห์นอกระบบ Exoplanet ที่เข้าข่ายจะเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทร Ocean planet มากที่สุดในปัจจุบันคือ ดาวกรีเซ่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี มันถูกค้นพบในเดือนธันวาคมปี สองพันเก้า ซึ่งดาวฤกษ์แม่ของดาวดวงนี้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ของเราไกลออกไปประมาณ สี่สิบสอง ปีแสง ในพิกัดกลุ่มดาวคนแบกงู โอเฟอุส มันถูกเฝ้าสังเกตการณ์โดยใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ ซึ่งจากข้อมูลที่ได้พบว่า มีความเป็นไปได้สูงที่ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ กรีเซ่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี ดวงนี้นั้น จะประกอบไปด้วยไอน้ำในปริมาณที่มากมายมหาศาล บวกกับปัจจัยอื่นๆอีก ทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ มันน่าจะประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ และในเดือนเมษายนปี สองพันสิบสาม ก็ได้มีการค้นพบดาวเคราะห์เพิ่มเติมอีกจำนวน ห้า ดวง ในระบบดาวเคปเลอร์ หกสิบสอง และดาวสองดวงในจำนวนนี้ ได้แก่ ดาวเคปเลอร์ หกสิบสอง อี และดาวเคปเลอร์ หกสิบสอง เอฟ ที่เข้าข่ายการเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทร Ocean planet และมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ที่นั่น บนดาวพวกนั้น เนื่องจากดาวเคราะห์ทั้งสองดวง พวกมันมีวิถีวงโคจรที่อยู่ในย่าน Habitable Zone หรือเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยได้นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีดาวเคราะห์เคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์นอกระบบ เอ็กโซแพลเน็ต ดวงแรกที่ถูกค้นพบ ซึ่งก็มีวิถีวงโคจรอยู่ภายในเขตอาศัยได้ Habitable Zone เช่นกัน โดยดาวดวงนี้นั้น ก็อาจมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทรเช่นกัน โดยมีการคาดการณ์ว่า กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ มันจะสามารถตรวจพบดาวเคราะห์ในลักษณะเช่นนี้ได้อีกเรื่อยๆ